สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube โอ้ คันนี้เองบ่ คันนี้เองบ่ รถต้มหมอความอ่ะ นี่เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นครับ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ อูวินตาลการยาง อิน ตาลอูอินตาล เฮ้ย กันชนหายไปไหนวะ กันชนหายไปไหน
ไปสู่สุคติแล้ว
ฮะ <laughs> เป็นไรอ่ะ
จมแล้วทีนี้มันสไลด์ลงข้างนี้นะดินฝั่งนี้มันอ่อนฝั่งนี้มันแข็ง
นี่
ถอยไปนะสไลด์ไปมันไม้มันอยู่อย่างนี้แล้ว สไลด์มาโดน
อ๋อ
มันเกาะมันเกาะไอ้ราวบางฝุ่นนะเหล็กมันบาง
เออ
แล้วบางฝุ่นมันมาเกาะกันชน
อ๋อ เกาะเราบังฝุ่นก่อน
อืมมันเกาะราวบางฝุ่น
แล้วมาเกาะกันชนแสดงว่าไปทั้ง
อืม
ขากันฝุ่นทั้งกันชนเลยดิ
ทั้งชุด
อืม เรียบร้อยเลย นายเต้มา
เต้มเดี๋ยวมาตอนเที่ยงเที่ยง
มันไปไหน
คนข้าวให้แม่มัน
เสร็จยัง
เสร็จแล้วเดี๋ยวมา
อ๋อ
ตราจากตรา
ไอ เดี๋ยวผมจะลองขับ น้องใหม่ต้มหมอความดูครับ ว่ารอบมันได้ไหม โอ้ย สีก็สวยอยู่ ทำไมว่าสีไม่สวยนี่ ฝาข้าง ลองหน่อย รอบได้ไหม เออ รถใหม่ไหม นี่ โอ้ คันเร่งอยู่สูงเถอะวะ โอ้คันคันเร่งเหยียบขึ้นดีมากเลย ออกตัวเกียร์สองเลย โอ้ นิ่มเลยครับ รถใหม่ เกียร์เข้าง่ายมากเลย โอ้ รอบได้ รอบได้ โอ้ เกียร์เข้าง่ายมากครับ นิ่มซะด้วย นี่เกียร์สี่ ห้า เกียร์ห้า งานร้อยเที่ยวครับ เดี๋ยวให้ ต้อมกับ ต่อเต็มวิ่งไปลง เกียร์ห้า พันสองร้อย ขึ้นสามสิบ หก อู้เกียร์เข้าง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เมกานี่นิ่มอยู่แล้วครับเรื่องความนิ่มนี่ยกให้เขาเลย โอ้นิ่มจริงๆครับ ไปเอาดินกับสทนกครับ หน้าดินสวยมาก โอ้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยรอบวิ่งอยู่ที่ พันสองวิ่งอยู่ที่สี่สิบ อึ๊บ ว้า คุณเดก้านะครับเอ้ยไม่ใช่เดก้า ฮีโน่เมก้านี่ อ่าพวงมาลัยนิ่มครับ นิ่มกว่านิ่มกว่าสิงห์ไฮเทคนะครับ มันเป็นรถที่มันแบบว่าปีมันใหม่กว่าเนาะ รอบมันน่าจะพอๆกับรถคันขาวทอทงนะนี่ ไม่เร็วจัดแล้วก็ไม่ช้า บ่ออยู่ข้างหน้าครับ โอ้ โดนอะไรวะ กันชนเรียบร้อยครับ ถอยไปจมล้อหน้าแล้วก็เกาะต้นไม้เกาะตอไม้ ถึงบ่อแล้ว อึ๊บ นี่ โอ้โหบ่อดินไหม ต้องเข้าเกียร์สอง อืมบ่อ โอ้ยเขาปลูกมันซะด้วย ตายแล้ว เอ้ามีทางหลบนี่หว่ามีทางหลบอยู่มีทางหลบอยู่ ใครที่มีบ่อดินนี่เปิดฤดูกาลนี่ จะได้งานเยอะกว่าเขาหน่อยนะครับ เอ้าคันนี้รถใครนี่ ไอ้หน้ายักษ์ใครนี่ ไอ้เจ๊กสายหลอนหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่เจ๊กไหม น่าจะใช่ เจ๊กสายหลอนแน่นอนเลย จำมันได้ไหมเจ๊กสายหลอนฟูสู้ เอื้อ โอ้ย คลานเกียร์สองครับ ถ้าเกียร์สามนี่โดดดงดงเลยแล้ว นี่ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ รอบได้อยู่คันนี้แจ๋วเลยครับ ภายในก็สวยดีนะ ดู อู้ ต้มหมอความบอกว่า จะซื้อกันชนต่อพี่วุฒิครับ เพราะว่ากันชนของเจ้ายักษ์นี่มันหนาครับเอากันชนเจ้ายักษ์มาแล้วก็ มาตัดแล้วก็ย่นเอาครับย่น ย่นเอาแล้วก็ส่งไปชุบครับ มันจะหนามากเพราะว่ากันชนที่ติดมากับรถคันนี้ มันเป็นกันชน ไม่ใช่กันชนแท้ มันบางครับมันบางเกาะนิดเดียวก็ไปครับ โอ้วันนี้มีแต่ฮีโน่เลยครับ โอ้ ไม้ดินมันเปียกๆแท้ ต้องลงไปสั่งอาจารย์หน่อยดิ ต้องเอาดินแห้ง ได้ยินว่าบ่อตรงนี้นี่สองไร่เลยนะครับ บ่อสองไร่เลย โอ้ อือหือ โอ้ ตัดต้นยางทิ้งเลยไหม โอ้โห เอารถไถมาตั้งเครื่องสูบไว้เลยไหม น้ำออก บ่อตรงนี้หนึ่งไร่ครับ ยังขุดไม่ได้ครับเละตุ้มเป๊ะหมดเลยดู อู้ ต้องเข้ามาตรงนี้นะครับเอาหัวไปตรงนี้ แล้วก็ถอยเยไปทางโน้น อุ้ยนิ่มมากนิ่มมาก นี่นี่เวลาเราขับเราต้องถอย เราต้องสังเกตไอ้กระจกฝั่งโน้นอ่ะ ตานี่ต้องเร็วครับ ตาเร็ว มือเร็ว ขาเร็วครับ เฮ้ยน้อย เอาดินแห้งนะเว้ย ดินเปียกไม่เอา โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบลงไปบอกแล้ว โอ้ ดินก็ยังเปียกอยู่ไหม เฮ้ย เอ๊ะมันไม่ได้มองบ่ เฮ้ย อ๋อรู้รู้รู้แจ๋วแจ๋ว เอาดินแห้งไปให้ด้วยครับผสมดินแห้ง อ่า รู้งานรู้งานครับ จานหน่อย สวยงามมาก โอ้หน้าดินสวยครับ มาร์คทีร้อยยี่ครับคันนี้ซื้อมาจากอุบลครับ บายเอ้ย เอ๊ะมันขับมันไม่ได้มองวะ ไหนลงไปคุยกันมาหน่อยดิ เอ้ย เอ้ย เอ๊ะ กินข้าวยัง ตอนไหนจะกินเนี่ย ตอนไหนจะกินข้าว บ่ายโมง เออตักเอาผสมไปงี้เด้อ กันหน่อยนี่ไม่มองกันเลย เดี๋ยวพาไปดูที่เทครับไป ไป ออกตัวเกียร์หนึ่ง โอ้ เจ้า รอบได้ครับ วิ่งเกียร์สองได้สบาย แต่ว่าการที่เราจะวิ่งเกียร์สองเราต้องรู้จังหวะรถด้วยนะครับ เราต้องดูจังหวะรถด้วย นี่เกียร์หนึ่งคลานไปแบบนี้ครับ โอ้ ไปแม่งทางนี้แหละ การขับรถดำนะครับถ้าเราจะคานเกียร์หนึ่งไปถึงทางนู่นน่ะ น้ำมันมันจะเปลืองครับ เพราะฉะนั้น สับสองเลย นี่ สับสองไปเนิบๆครับแบบนี้ครับ เจอหลุมเราก็หยอดนิดหน่อยนี่เห็นไหม เราต้องดูกระจกด้วย ว่าดินมันหล่นไหม ต้องค่อยๆครับนี่ค่อยๆนี่เกียร์สองนะครับทุกท่านนะครับ ผ่านฉลุยครับรถคันนี้ครับ รอบได้เลยต่อไปเอ้ยซื้อรถได้ถูกแล้วนี่ นี่รอบได้ครับไปแบบเนิบๆเนิบๆเลย วิ่งสามไม่ได้ครับ ต้องวิ่งสองอย่างเดียวนะ ค่อยๆเตะคันเร่ง ตรงไหนหลุมก็ปล่อยคันเร่งหน่อยยก ยกขาหน่อยครับ แม็กซ์จวดครับคันนี้ แม็กดินผี ทักทายกันหน่อยครับ นี่ เอาให้ดูกระจกครับ โอ้ โอ้ตรงนี้ไหม ดูตรงนี้ทางตรงนี้ว่ะ โอ้โห ดีนะที่มันถอดกันชนมานี่ โอ้ แจ๋วเลยครับ ผ่านผ่านผ่าน รอบผ่านมากเลยครับรอบคันนี้ครับ โทรศัพท์เข้าอีกแล้ว เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อนนะครับผม มาถึงที่เทแล้วครับโอ้โหจะเข้าได้ไหม เดี๋ยวมันดูกันหน่อย จะจมหรือเปล่า ฮะ เอาหัวเข้าเลยไว้ต้อม เอาต้อมบอกเอาหัวเข้าเลยครับ มันไม่จมนี้ ไหนไปกลับตรงไหน อี ดูมันให้ไปกลับไหม ไม่มันดูหญ้ายังเขียวๆอยู่วะต้อม เมียนบ่ล่ะ เออได้เว้ย โอ้รอบได้รอบได้รถคันนี้นี่ จัดเลยครับ เดี๋ยวผมขับเที่ยวเดียวครับ เดี๋ยวให้ต้มไป ไหนคนล่ะ นี่ต้องดูกระจกฝั่งขวา โอ้ จบซะแล้ว ดำตรงไหน
อีก
นี่เหรอ
อ่านั่นแหละ
จมแล้วนี่ ห่วยดำทำไมมันขึ้นช้าแท้
ลองคุยกับแกมาเห็นแกว่าจะเททับทางก่อนนะ
เอา เอ็งไปเอาดินไป โอ้ยุบเลยว่ะ
ดินบึงภูเขาขุดใส่มันถล่ม
อืม เดี๋ยวเอาตัวให้ก่อน มาดูว่าจะออกได้ไหมอ่ะ รู้จักบอไหมนี่
ตรงไหน
สายหนึ่งอ่ะ
ก่อนถึงบ้านเล็กอ่ะ
เออ อ้าวลงน้ำก่อน ลื่นลื่นลื่น อ่ะยกยกยก ว่าแล้วว่ามันต้องยุบแน่นอนโอ้ นี่ท่อน้ำไหม ไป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  แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมไปคุยกับเจ้าของที่ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม